สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Jack Expert Channel นะครับ ยินดีต้อนรับสมาชิก PageQQ ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาอธิบายการดูยอดวิวแล้วครับ ว่ามันดูอย่างไรนะครับ สมาชิกใหม่หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ ก็วันนี้ก็ก่อนอื่นเลยเราเข้าระบบเรามาก่อนนะครับ พอเข้าระบบมาเจอหน้าตาของเราแบบนี้ปุ๊บ เราก็เลื่อนมาตรง คำว่า Page View ตรงนี้นะครับ คำว่าเพจนะครับเพจเฉยๆตรงนี้ ถ้าเพจเฉยๆเนี่ยเวลาเรากดเข้ามาเนี่ยมันจะมีคอนเทนต์ที่เราสร้างขึ้นใช่ไหมครับ ทีนี้การดูการดูยอดวิวเนี่ยถ้ายังไม่ถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะยังไม่มีการสรุปยอดวิวทั้งหมดของเรา ทีนี้ เราจะดูได้อย่างไรว่า คลิปที่เราทำไปเนี่ยมีคนมาดูเยอะหรือเปล่าให้เรามาดูตรงปุ่มตาสีฟ้าๆตรงนี้นะครับ เรากดเข้าไปเลยมันจะมี current view นะครับ current view นี่คือว่ายอดวิวของเดือนปัจจุบันนะครับ แล้วก็ last view ช่องสุดท้ายเนี่ย มันจะเป็นของเดือนที่ผ่านๆมาที่สะสมสำหรับคลิปนี้นะครับก็คืออันนี้เป็นคลิปใหม่ที่ผมทำขึ้นมาก็คือมีเฉพาะปัจจุบันก็คือ last view ก็ไม่มีแต่ถ้าเกิดว่า เดือนถัดไปมันมียอดวิวเพิ่มขึ้นมาอีกอ่ามันก็จะขึ้นที่ current view ตรงนี้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่ายอดที่มีการตัดไปแล้วสำหรับเดือนปัจจุบันเนี้ยก็จะถูกยกมาไว้ที่ last view นะครับ อ่าตรงนี้ก็เป็น ง่ายๆนะครับสำหรับดูนะครับก็คืออ่าตรงนี้ แต่เราสามารถดูแต่ละคลิปได้เลยว่าแต่ละคลิปเนี่ยคลิปไหนดีไม่ดีอะไรเงี้ยแบบดังคือปังหรือเปล่าเอาง่ายๆเลยแล้วกันอ่า ก็ดูตรงตาสีฟ้านี่นะครับ ส่วนสีเขียวๆก็กดเข้าไปเพื่อแก้ไขนะครับโอเคง่ายๆ แล้วสำหรับว่าเออ ใครจะดูว่าเดือนนี้จะมียอดวิว เท่าไหร่นะครับก็ให้เรากดคำว่า Page View ตรงนี้นะครับ กดเข้ามาแล้วมันจะมีเดือนปัจจุบันก็คือวันนี้เป็นเดือนมีนานะครับ เดือนมีนาเนี่ยมันจะยังไม่มีนะครับ report ตรงนี้ให้ให้เราเลือกปฏิทินแล้วเราย้อนเดือนนะครับสมมุติว่าผมย้อนไปเดือนนี้แล้วกันแล้วผมกด report อย่างนี้ออกมา ตรงนี้จะจะบอกทั้งหมดก็คือเป็นคอนเทนต์ทั้งหมดที่เราสร้างขึ้นนะครับมีกี่คอนเทนต์นะครับแล้วก็ วิวตรงนี้นะครับคอนเทนต์ไหนมีวิวเยอะสุดนะครับคอนเทนต์ไหนก็คือไม่ได้ยอดวิวหรือยอดวิวน้อยมากก็เราก็สามารถดูได้ว่าตรงเนี้ยเราสามารถวิเคราะห์ได้แล้วว่าเฮ้ยคอนเทนต์แบบไหนที่เราสร้างมาแล้วอ่ะมันโอเคนะมันโดนนะเราทำแล้วมันโอเคเนี่ยเออเราก็สามารถวิเคราะห์ได้เห็นไหมครับ แล้วก็ วิวของเราทั้งเดือนเดือนนั้นได้เท่าไหร่เนี่ยครับก็ดูตรงคำว่าวิวตรงนี้นะครับ แล้วก็ rate วิวที่เขาจ่ายก็คือ อันนี้อัตราเป็นหน่วยเป็นคิวนะครับต่อหนึ่งวิว เราก็เอาตรงนี้กับตรงนี้มาคูณกันก็จะเป็นจำนวนเงินนะครับก็จะบอกว่า payment มาเท่าไหร่กี่คิวนะครับ แล้วก็ Max Average อันนี้เป็นของทั้งบริษัทนะครับ อันนี้เราก็ไม่ไม่ต้องสนใจก็ได้ แต่ว่าเราดูเฉพาะของเราตรงนี้เอง แค่นี้เองครับง่ายๆ การดูยอดวิวนะครับ ง่ายๆเอง เราสามารถวิเคราะห์ได้ว่าเราจะทำคอนเทนต์แนวไหนดี แบบไหนมันดีไม่ดี มันโดนไม่โดนนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ละ ก็ง่ายๆนะครับ มีแค่สองเมนูตรงนี้นะครับ ที่เราจะเข้าไปดู สำหรับสมาชิกใหม่ๆก็ อ่า โอเคนะครับ ลองไปทำดูนะครับ ถ้าเกิดว่า มันดียังไงก็ช่วยส่งต่อกันนะครับ ก็คือว่าคนใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยยังไม่รู้แน่นอน เราต้องส่งต่อความรู้นะครับ วันนี้เราทำคนเดียวเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จแน่นอน เราต้องมีทีมนะครับ ถ้าเราช่วยเหลือให้คนอื่น มีความรู้ทีมคุณก็จะโตนะครับ วันนี้ผมสามารถแบ่งปันนะครับ ก็คือผมไม่ไม่เกี่ยงสายงานก็คือ ใครสามารถที่จะเอาคอนเทนต์นี้ไปเอ่อเอาคลิปนี้ไปสร้างคอนเทนต์ที่จะแชร์ต่อก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ไม่ห่วงนะครับ ก็คือแบ่งปันกันนะครับ เพราะเราเป็นครอบครัว PageQQ ด้วยกันนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านมีความรู้แล้วก็ประสบความสำเร็จเหมือนเหมือนกัน ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับสำหรับคลิปนี้ก็ การดูยอดวิวนะครับ อ่า ผมฝากไว้อีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือ หนึ่งโทรศัพท์ หรือว่าคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องเขาเรียกว่าหนึ่ง ไอ พี นะครับหนึ่ง ไอ พี เนี่ย จะดูวิวได้ หนึ่งคอนเทนต์ต่อวิวต่อวันนะครับ ก็คือ วันนี้เราสามารถไปกดดูคอนเทนต์เป็นสิบเลย แต่เขาจะนับ ได้แค่ วิวแรกที่เราดูนะครับ วันนี้อาจจะมีบางท่านเข้าใจว่าเอยช่วยกันกดวิวแล้วจะได้วิวเยอะๆจริงๆไม่ใช่นะครับ ตรงนี้บริษัทอยากให้มันเป็นธรรมชาติจริงๆ ก็คือว่า เราทำคอนเทนต์คุณภาพขึ้นมาแล้วเราแชร์ออกไป พอพอคนที่อ่านแล้วเห็นแล้วคิดว่ามันเป็นประโยชน์แล้วเขาแชร์ต่อ นั่นคือคอนเทนต์คุณภาพนะครับ วันนี้เราจะไม่มีการปั๊มวิวปั๊มอะไรกันทั้งสิ้นนะครับ ก็คือนับเป็น ไอ พี เลย เพราะฉะนั้นมันจะยุติธรรมมาก แล้วเรทวิวในการจ่ายของ PageQQ เนี่ย ถือว่าเยอะมากนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ยเป็น YouTube เป็นอะไรเนี่ยไม่ไม่ได้จ่ายเยอะขนาดนี้นะครับ YouTube ต้องเป็นหลักล้านวิวนะครับ คุณถึงจะได้เงินที่แบบ ขึ้นมาเป็นกอบเป็นกำแต่ถ้าเกิดว่ายอดวิวนิดหน่อยเนี่ย คือเขาไม่จ่ายแน่นอน แต่ PageQQ จ่ายทุกวิวนะครับ แม้จะคุณได้มากได้น้อย PageQQ จ่ายทุกวิว แต่ คุณต้องเข้าใจ เหตุผลนิดนึงว่าเออ เขาคิดยอดวิวอย่างไรนะครับ เราจะได้ทำให้ถูก ไม่ใช่แบบว่า เออ จริงๆการแลกวิวกันถามว่ามันมันผิดไหมมันจริงไม่ผิดครับแต่ว่าคุณลองมองที่ว่าคุณหนึ่งคนอ่ะคุณจะกดได้กี่ครั้งใช่ไหมครับแต่ถ้าคุณสร้างคอนเทนต์ที่มันแบบเป็นคอนเทนต์คุณภาพแล้วคุณเอาไปปล่อยให้มันเป็นประโยชน์อ่ะสร้างคอนเทนต์ที่มันเป็นประโยชน์อ่ะ มันคือธรรมชาติอ่ะธรรมชาติที่มันเกิด ดีแล้วบอกต่อดีแล้วบอกต่อมันมันคือคอนเทนต์คุณภาพอ่ะ เราต้องสร้างแบบนั้นครับ วันนี้เราสร้างได้ครับผมเทคนิควิธีการผมก็จะเอามาแบ่งปันนะครับในกลุ่ม Facebook ก็มีข้อมูลที่สามารถจะเรียนรู้การสร้างยอดวิวการสร้างคอนเทนต์ให้มันปังๆนะครับถ้าใครอยากเรียนรู้สนใจก็สามารถเข้าได้เลยนะครับ ข้อมูลเรามีให้ฟรีนะครับก็คือเราสนับสนุนกันเต็มที่ก็คือเราไม่เกี่ยงไม่เราเราช่วยเหลือกันแน่นอนก็คือเราจะพากันประสบความสำเร็จคือถ้า PageQQ ประสบความสำเร็จเราก็ประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้ถ้าเรามัวแต่มาแย่งกันสุดท้าย บริษัทก็ไม่โตคุณก็ไม่โตนะครับวันนี้เราต้องสามัคคีกันครับประคับประคองช่วยกันพา PageQQ ไปสู่ worldwide ให้ได้เป็นระดับโลกให้ได้นะครับผมวันข้างหน้าคุณก็จะเป็นมหาเศรษฐีไปพร้อมๆกับ PageQQ นะครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ Jack Expert สวัสดีครับ